ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสอง ปี สาวยาคูลท์หยุดส่งตามบ้าน วันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นสาวยาคูลท์ขับรถจักรยานยนต์และเดินส่งยาคูลท์ตามบ้าน หรืออาคารสำนักงาน เนื่องจากพวกเธอต้องหยุดงานแบบไม่มีกำหนด ถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสอง ปี โดยเฉพาะในกทม.และปริมณฑลที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักของโรคโควิด สิบเก้า โดยบริษัทยาคูลท์ตัดสินใจหยุดการจัดส่งยาคูลท์จากสาวยาคูลท์ถึงลูกค้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยออกประกาศเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การหยุดส่งยาคูลท์ชั่วคราวดังกล่าว เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ในต่างจังหวัดที่ไม่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง บริษัทยาคูลท์ยังมีการผลิตยาคูลท์และสาวยาคูลท์ก็ยังคงจัดส่งยาคูลท์ให้แก่ลูกค้าเหมือนเดิมสำหรับลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑลก็ยังสามารถหาซื้อยาคูลท์ได้จากร้านค้าต่างๆดังนี้ หนึ่ง ฟู้ดแลนด์ สอง วิลล่ามาร์เก็ต สาม ห้างสรรพสินค้าในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ป สี่ ยู เอฟ เอ็ม ฟูจิซูเปอร์ ห้า ดองดองกิ ทั้งนี้ทางบริษัทยาคูลท์ยืนยันว่าได้มีมาตรการดูแลและชดเชยรายได้ให้กับสาวยาคูลท์โดยจ่ายชดเชยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่หายไปของแต่ละคน ซึ่งสาวยาคูลท์ที่มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ ปี แต่ละคนมีรายได้ราวๆ สองหมื่น บาทต่อเดือน ผู้บริหารและบริษัทยาคูลท์บอกว่าจากนี้ต้องดูสถานการณ์รายวันเป็นหลักว่าจะให้พวกเธอกลับมาทำงานได้เมื่อไหร่ ขอบคุณข้อมูลจาก พี พี ที วี
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ